โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น Call of Duty กันอีกแล้วเองวู้ฮู้หลังจากนะครับที่ผมไม่ได้ลงคลิปไปค่อนข้างที่จะหลายวันนานมากๆนะครับ ผมก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับว่า คือผมไม่ค่อยว่างนะครับ ก็แบบผมอยากลงคลิปมากๆอะแต่มันไม่ว่างจริงๆทุกคน ก็ ยังไงก็ช่วยกันกดกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเอ้ย เออ นั่นแหละ กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะ โอเค แล้วคลิปวันนี้นะครับผมก็จะมาทำเป็น Call of เนาะ เออ ถึงคนจะดู คนดูไม่มากแต่ผมก็ขอเดี๋ยวทุกคน ไปเริ่มเลยนะครับทุกคน คือแบบ มันแทบจะไม่มีเวลาลงคลิปอะวันนี้แบบโอ้โห ลงดึกหน่อยก็ ขออภัยทุกคนเป็นอย่างสูงนะครับ มันก็ใช้เน็ตบ้านนะ ทำไมมันอันนี้ มาครับเราจะมาเล่นแบบธรรมดากัน เฮ้ยทำไม ทำไมกัน เดี๋ยว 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 เอาอันนี้ไม่ใช่เหรอ เออ มาทุกคน ผมคิดว่าผมจะเล่นปืนไอ้กลาสนี้ให้มัน จนได้ skin ทองเลยนะคะ เพราะว่าผมคิดว่ามันก็เท่ดีนะ แล้วมันก็ใช้ง่ายดีด้วย มาละ เปิดก่อนได้เปรียบผม ไป ยิงหนึ่ง แตกหนึ่ง อุ้ย ศูนย์คะแนน มันนะไม่ใช่เรา เจอละ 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 อะโจโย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  อะโจโจ โย มาสี่ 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 นี่ไงเจอตุเจอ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 มาดี มาดี มาดี ปุ๊บปุ๊บ ลาเพื่อนครับ ลาเพื่อน อุ้ย ไอพวกบอทนี้มูเหมือนว่าจะมีพิมพ์เขียวเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ที่จะได้คะแนนก็ไม่แปลกหรอกครับ บอทล้วนๆเลย นี่ดูดิ พิมพ์เขียวล้วนๆ อืม เป็นไงทุกคนปืนผม กระสุนอย่างอึดอะ เยอะ โอ้ย อืม แค่นี้แหละ เออ จัดการง่ายๆ เรื่องกล้วยกล้วย กล้วยจริงไหมไปดูอีกรอบหนึ่ง ไม่เจอเลยเนี่ย อุ๊ย หนึ่ง เจอแต่เพื่อนกระลัด บอกแค่แหละ อะไรอะ ใคร ตายละ อืม ลาดมาลาดกลับเพื่อน ปล่อยรถไปดิ อู้ว้าวป้อมปืน นินจามาแล้ว ไอ้ยาชิปยา ชิจะปิยา แต่บอทมันก็ยิงแรงเหมือนกันนะบางคนก็ไม่ใช่บอทอาจจะเป็นคนแบบเริ่มต้นก็ได้นะครับดูดิ ยิงอย่างเจ็บอะนี่ไงอย่างเช่นคนนี้ไม่ใช่บอทแน่นอน ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นคนเล่นแน่นอน อุ้ยเอ้ยอันนี้สไลด์ได้นี่ไม่ใช่บอทแล้วนะเนี่ย ไม่ใช่แล้วเนี่ยบอทเนี่ยสไลด์ได้อ้าว อู้จบแล้วโอ้ผมอุตส่าห์จะปล่อยไอ้อันนี้ซะหน่อยโอ้เสียดายอ่ะทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็มาดู เอ็ม วี พี ตึงๆผมนะครับผม <laughs> ผมบอกแล้วผมดีนี่มันเก่งซะเหลือเกิน ต่อไปก็เป็นผมว่าแล้วมันต้องมี เอ็ม วี พี แบบมีด มันก็ผมคิดว่าตั้งแต่ตอนแรกๆนะคะที่ผมใช้มีดเนี้ยมันใช้ยากสำหรับผมนะแล้วพอผมใช้แบบไปเรื่อยๆผมคิดว่ามันใช้ดีขึ้นใช้ง่ายขึ้น ว่าไหมทุกคนอืม เอ็ม วี พี ไงเออตึงๆครับผม โอเคนะครับทุกคนผมก็ตัดมาเออตรงนี้เลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเฮ้ย อ้าวเพื่อนออน เชิญนี่ครับรออะไร รับเธอขอร้อง มาครับจับมันมาหนึ่งหนึ่งนี่แหละครับไม่ใช่อะไรหรอก เพื่อนออนผม ผมผมเห็นเพื่อนคนไหนออนคือผมจับผมจับมาหนึ่งหนึ่งด้วย มาทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยคนนี้ก็ตึงนะผมหนึ่งหนึ่งมาด้วยแล้วหลายรอบด้วย สุดท้ายก็โดนสุดท้ายก็โดนผมจับมาหนึ่งหนึ่งเหมือนเดิม ประเด็นคือรับเพื่อเออถ้าไม่อยากโดนย่ำกระหม่อม เดี๋ยวผมโชว์สไนให้ดูเดี๋ยวผมจะไม่เล่นปืนกลกับมันนะ เล่นแล้วแม่งตุยตลอด ก็จะเล่นสไนกับมันนะครับ ฮึฮึฮึสไนยาวเฉียด นี่ครับผมบาเลตเดียวกันเลยแต่แต่งไม่เหมือนกันนะมัน เพราะว่าคนที่สอนผมแต่งก็คือดิวนะครับผมฟู เงี้ย อุ้ยเลงเหงยนี่เลยเหรออ้าย ตอนบ่ายผมก็หนึ่งหนึ่งกับเขาไปแล้วนะครับซึ่งเขาก็แพ้ตามสเต็ปนะครับ นี่ครับ เปิดมาก็โดนผมปิ้วไปเลย หนึ่งนัด จะปุ๊บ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 โอ้ยยา โอ้โห อะไรขึ้นลำเร็วมาอีกเพื่อ ปุ๊บ ตุย อย่าหาผมเล่นโปรผมเล่นฝีมือล้วนๆ กับปืนที่ไอดิวสอนแต่ง นี่เอาว่ะตึงๆครับ กระสุนอึดๆนี่ขนาดผมไม่ใส่ยิงทะลุมานะที่ดูทุกคนนะผมใส่ยิงทะลุมามันจะหนักแค่ไหนอุ้ยอย่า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  โอ้เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะแปลกๆ แปลกมากด้วย ทำไม เออ เดี๋ยวนะ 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 เดี๋ยว อ๋อ โอ้ยก็นึกว่าสีทอง โหเอ้ย หาย โอ้โห เป็นไงล่ะ มัวแต่ดู มาดี อุ้ย ปุ๊บปุ๊บ อืม นัดหนึ่งไม่ตายก็โดนไปดิ โอ้โห ทุกคน easy เกิน หกศูนย์ มันก็เกินไป โอ้ย ง่ายว่ะ ทำไมดีมันอ่อนจังวะ ไอ้อ่อนดอยจริงๆเว้ย อ้ว ไปว่าเขาอ่อน นี่ครับ สไนนะครับ โอ้ กาฟิลนายเก่ง โอ้ นี่คือแบบ ผมว่าเขาขยันมากเลย เล่นจนได้แบบสไนทองมาเลยอะ ขยันจัด ออกมาก็ตายอะ ก็แหละ เออ อุ้ย โอ้ มันจะหันไปอีกทางหนึ่ง เห็นแม่งไม่ออกมา นี่ไง โดนไฟตายไปดิ ห้าวไง กลายเป็นนินจา นี่ผมจะใช้ไออาวุธวิเศษนี้ให้ทุกคนดูนะคะ ว่ามันใช้ยังไง เดี๋ยวคนจะได้เห็นกัน ไอ้เจ้าปุ๊บปุ๊บ ไอ้ยา ไอ้เจ้าปุ๊บปุ๊บ ไอ้ยาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไอ้ยาปุ๊บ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  นี่นะครับ กดใช้นะครับ นี่ เรียบร้อย ผมตายทุกคน โอ้ ทุกคน ผมยังใช้ทุกคนดูไม่เสร็จเลยอ่ะ ทุกคน โอ้ กาฟิลก็รีบฆ่าเกิน เพื่อน ให้ผู้ชมได้ดูหน่อย สื่อสารกับเขาไม่ได้อีก อืม โอ้ กาฟิลเอ้ย ไม่ดู โอ้ ทำไมยิงมันเป็นระเบิดวะ ไม่ใช่ละ อีกสี่คะแนนเขาก็ตามผมทันละ ผมว่าเขาเริ่มเอาจริงละ ฉะนั้นเราก็ต้องอาจจะปุ๊บปุ๊บเป็นนินจาซะหน่อย ปุ้ม ไม่ตายก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะ โดนไฟขนาดนั้นอะ ไปเลย รถน้อย รถนี่จะพาเราไปสู่ชัยชนะ ไปเลยไปเลย ปุ๊บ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  ไม่ ฮันแน่ ฮันแน่ ไปไหนเออ ไปไหนเออ ปุ๊บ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  โอ้โห หมัดด้วยไงเมื่อกี้ ถือหมัดมาแบบ เตรียมจะฆ่าผมเลยอะ แต่ปืนผมมันรัวไงเออ บอกแค่แหละ นี่ไง ลั่นไปด้วย โอ้ สิบเอ็ดสี่ โอ้ กระจอก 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 โอ้ กระจอก กระจอก โอ้โห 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 เยอะแยะ นี่ไง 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 ทำอะไรครับเนี่ย โดนยิงแบบตึงๆครับผม ไม่ต้องขึ้นลำเร็วไม่เป็นไรนะครับ ถนัดก็พอแล้วนะคน แค่เราเล่นเป็นแล้วก็ถนัดกับปืนที่เราเล่นก็พอแล้วนะทุกคน อะไรเนี่ย ชักกระสุน มันโดดดองๆนะของมันวะ โดดเพราะอยากโดนยิงเหรอ บูม เฮ้ยเดี๋ยวมันปล่อยหมามาตอนไหนวะ โอ้ยผมนี่ก็ไม่ดูแผนที่ซะเลย หมามาแล้วเนี่ย อย่านะ อืม มันปล่อยหมามาตอนไหนวะ เฮ้ยเนี่ยทำไมทำไมของกาฟิลมันเป็นเงี้ย ยิงมันก็มีระเบิดด้วยอะ ของผมมีแค่ สะเก็ดไฟ แต่ไม่เป็นไรสะเก็ดไฟมันก็ มันก็ดีนะ แต่ Barrett มันเนี่ยแหละปัญหา ปุ๊บ รู้ยอ่ะ ไหนผมลองเก็บ Barrett มันมาเด่นดิ เอ้า จบรอบแรกซะงั้น ไม่เป็นไรนะครับ รอบแรกผมจะโชว์ไอ้ระเบิดให้ทุกคนดูแน่นอนนะครับเป็นวุฒิพิเศษไปแก ยังโชว์ไม่เสร็จก็จบละ แถมได้เก็บปืนมาเล่น เอ้ย นี่ไงเก้าเก้าละ หนึ่งร้อยไปเต็มเต็ม ไป เราต้องไปหากาฟิลไปตามหาวันพีซคนเรื่อง ปุ่ม ว้าว ตุยแล้วเหรอ นอนกาฟิลตายแล้ว นี่นะครับ สิ่งสำคัญที่ผมเอามา ตลอดเลยก็คือนี่แหละ อุ้ยอุ้ยอู้ทุกคนขอโทษที่ผมใช้ดูไม่ได้ อุ้ย ผมก็นี่ก็รีบเกิน อย่าทำป้อมปืน ไม่ ป้อมปืนของ อุ้ย อย่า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  <laughs> สุดท้ายก็ตายเฮ้ยได้หุ่นยนต์ละ ไม่เล่นครับไม่เล่น กูเด็กร้องไห้เออ นี่ไงสเต็ปเยอะ สเต็ปเยอะ สเต็ปเยอะเหรอ ฮะ สเต็ปมันเยอะเหรอวะ กูเด็กร้องไห้ครับ ผมจะไม่เล่นหุ่นยนต์ ผมจะไม่เล่นหุ่นยนต์เด็ดขาด กูเด็กร้องไห้ ถึงจะถึงจะโคตรอยากมาหยิบก็เถอะ กูมันร้องไห้นะไม่ใช่หรอก กูมันแพ้ไงเออ ปุ้ม เห็นไหม แค่ผมไม่เล่นหุ่นยนต์ผมก็แบบตึงๆแล้วอ่ะ อืม ตึงตัว สองศพตรงนี้เลย โอ้ my god ตุ้ม นี่ได้เวลาใช้ระเบิดอีกแล้วแล้ว นี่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  โอ้ทุกคนนี่ไง เนี่ยนะครับ ถ้าเรายิ่งอยู่ใกล้ๆศัตรูมันมันมันจะยิ่งแบบไหม้แรงขึ้นแล้วเราก็จะโดนเผาเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเราแบบแบบฆ่าศัตรูได้แล้วอ่ะ แล้วแล้วเราก็กดกากบาทอ่ะ นั่นแหละเว้ยเราก็จะไม่ตุยเย่ล่ะ ทำไมสไนมันมีระเบิดวะ ทุกคน ยี่สิบสองต่อเจ็ดตอนใส่วะเนี่ย โอ้ยโอ้ย อืม เรียบร้อยครับ โดนดึงหัว ทำไมผมถึงรู้ว่าโดน โดนหัว ก็ดูสิครับ เด้งแรงขนาดนั้นไม่โดนหัวก็แปลกแล้ว หาย ซ่อนเก่งนะเนี่ยเราอ่ะ โอ้โห ผมไปลองเก็บปืนมันมาเล่นดิ ทำไมมันมีระเบิดวะ อ้าว ออกจากเกม ไม่นะ น้องกาฟิลออกจากเกม โอ้โห ปล่อยให้ผมชนะเอาคนเดียว มาดูกันสไนตึงๆของผม ไม่ต้องขึ้นลำเร็วก็ยิงได้นะครับนี่ โอ้ ทำไมต้องเป็นพ่อบาเลตของผมอีกแล้ววะ ติดไฟตาย อู้ easy boy กาฟิลน่าจะแบบหัวร้อนนะที่แพ้ผม กลับไปเลย เขาชอบเป็นแบบนี้นะครับ กาฟิลเนี่ย ถ้าแบบไม่ใช่ลงคลิปนะ ถ้าแบบผมบอกเขามาลงคลิปนะ ถ้าเขาแพ้ผม มัน มันก็จะไม่ออกไปนะ แต่ถ้าแบบ เออ ถ้าผมแบบไม่ได้บอกว่ามันมาลงคลิปด้วยแล้วมันแพ้ไปนะมันก็จะออกไปแบบนี้นะ โอเค ไม่มันกินนะ นั่นไง กำลังจับคู่แมท ไปแล้วครับ เรียบร้อยแล้วแมท <laughs> โอเค มาปิดคลิปกัน ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ